สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ หรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ก็วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2561 ซึ่งการทำนายในคลิปนี้นะคะ จะเป็นการทำนายเพียงการงาน การเงินและสุขภาพ ส่วนการทำนายเรื่องความรักนะคะ ก็สามารถไปดูได้อีกคลิปหนึ่งที่อาจารย์แยกไว้ให้ สามารถไปเปิดใน ช่องของอาจารย์ โดยการกดเข้าไปในช่องอาจารย์ เข้าไปใน playlist นะคะ หรือว่าจะสามารถเข้าไปดูในวิดีโอนะคะ ก็ลองไล่ดูนะคะ ตามราศีของท่านเอง ก็การดูดวงอาจารย์เป็นแค่เพียง guideline แต่เพียงเท่านั้นที่อาจารย์บอกเป็นประจำทุกๆเดือนมาเป็นปีแล้วว่าอย่าดูแล้วนำไปงมงาย ดูเป็นเพียงแค่แนวทาง แล้วก็นำไปปรับใช้หรือ adapt เป็นในชีวิตประจำวันของคุณได้ ก็สำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือปรึกษาดวงชะตาส่วนตัวให้ add มาที่ LINE แอดแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ห้ามถามมาใน inbox นะคะ เด็ดขาดเพราะอาจารย์จะไม่ตอบนะ เพราะว่าอาจารย์จะใช้ใน LINE แอดแต่เพียงเท่านั้น หากท่านใดติดต่อมาได้ก็ถือว่าบุญสัมพันธ์กัน หากบางคนเนี่ยอาจจะติดต่อมาลำบากนิดนึง เพราะว่าบางที LINE แอดมันเด้งออกนะคะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าคน add มาค่อนข้างเยอะพอสมควรหรือว่าติดตามมาเยอะนะคะ ก็กราบขออภัยด้วยไว้ณที่นี้นะคะ หากกิ่งฟ้าพูดผิดประการใดไม่ว่าจะพูดถูกใจคุณไม่พูดถูกใจคุณก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอาจารย์ทำเป็นเพียงการกุศลให้สำหรับทุกท่านที่ไม่สามารถมาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้ก็สามารถดูตรงนี้เป็นการกุศลได้ ก็สำหรับหินมงคลนะคะที่อาจารย์จัดทำคุณก็น่าจะเห็นบ้างแล้ว หรือหลาย ๆ ท่านที่มารับหินมงคลไปดูแลหรือพี่หินนะคะที่อาจารย์เรียกก็สามารถไปดูที่ Instagram หรือ IG หรือว่าในไทม์ไลน์ของ LINE แอดได้เลยนะ แล้วก็ติดตามอาจารย์โดยการกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูดวงของท่านประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่าสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูการงานการเงินและสุขภาพของท่านนะ ส่วนดวงความรักให้ท่านไปเปิดอีกคลิปหนึ่งที่อาจารย์ทำไว้ให้นะคะ เพื่อท่านจะได้สะดวกกับการดูนะ อาจารย์ก็เลย ทำให้นะก็สามารถไปดูอีกคลิปหนึ่งได้ค่ะ อาจารย์จะอัปโหลดพร้อมกันอยู่แล้วนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่า มาลุ้นกันนะคะ ราศีพิจิกการงานนะคะ การเงินและสุขภาพของท่านเป็นอย่างไร โดยการเปิดไพ่พระพิฆเนศอย่างเช่นเคยนะคะ ว้าว be candid อู้ไพ่ขึ้นดีนะ ถือว่าดีนะ แต่เราต้องดูโดยรอบก่อน positive outlook โอเค in general นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง โอเค The Strength, King of Swords, Judgment, Ten of Knight of Pentacles นะคะ Two of Wands, The Wheel of Fortune โอ้ทำไมไพ่ขึ้นสวยจัง โอเค Eight of Cups, Knights of Pentacles, The Emperor, Nine of Sword, Six of Wands, and the last one, Ten of Wands. ไพ่โดยรวมของคุณพิจิกเนี่ย โอ้ ไพ่ขึ้นสวยฮารุฮารานะเดือนนี้ของคุณ ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี แต่อย่างที่อาจารย์บอกเสมอว่า ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อนะ คุณพิจิกเนี่ย ในเดือนนี้ของคุณเนี่ย ไพ่ขึ้นพระพิฆเนศขึ้นมา เดี๋ยวอาจารย์ทำนายโดยรวมก่อนที่จะเริ่มเจาะลึกให้กับคุณแล้วกันเนาะ ในโดยรวมของคุณเนี่ย ไพ่อาจารย์มองว่าเดือนนี้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องการงานของคุณเด่นมากๆเลยนะ ไพ่ขึ้น The Strength ไพ่ขึ้น King of Swords ไพ่ขึ้น Judgment ไพ่ขึ้น Two of Wands The Wheel of Fortune ก็คือกงจักรแห่งโชคยังขึ้นมาเลย แปลว่างานคุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงและมีงานเพิ่ม คือถ้าแปลในแง่ของพวกนักธุรกิจหรือพวกคนที่ได้ค่าคอมมิชชั่น พวกงานฟรีแลนซ์ หรือว่าคนที่คิดจะไปเมืองนอก หรือว่าหางานทำเพิ่มเติมในเดือนนี้ของคุณมันเหมือนเป็นไปตามที่คุณคิดเลยนะคะ ฉะนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเกิดขึ้น แต่มันเหมือนกับว่าเป็นการเพิ่มงานให้กับตัวคุณ คือมันไม่มีงานไหนที่ทำแล้วแบบเฮ้ยสบายนอนอยู่บ้านดีดนิ้วเดี๋ยวมีคนเอาเงินมาเสิร์ฟที่บ้านเลย คงเป็นไปไม่ได้นะคะ ป่านนี้กิ่งฟ้าคงทำแล้วนะคะ คนแรกเลย <laughs> คงจะง่ายเลยนะคะ ฉะนั้นไพ่ก็เลยขึ้นว่าไอ้สิ่งที่คุณได้มาเนี่ยคือความประสบความสำเร็จแหละมันมาแหละอันดับแรกเลย แต่สิ่งที่ตามมาคือความเหนื่อยนะคะ ความที่คุณอาจจะไม่ได้อยู่นิ่งอ่ะ มันเหมือนคุณต้องทำหลากหลายอย่างในคนคนเดียว หรือแปลว่าคุณต้องรับผิดชอบอะไรมากมากกว่าเดิม ต้องมีงานเอาง่ายว่าเพิ่มภาระให้กับตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ความเหนื่อย ความลำบากมันต้องมีประสบการณ์คุณได้แน่ๆค่ะ แต่ข้อดีของคุณนะอาจารย์ตีในแง่ดี เพราะว่าคนเราถ้าจะทำงานสบายในชีวิตนี้มันคงไม่จริงหรอกค่ะ อาจารย์มองว่าทุกคนมันต้องเหนื่อยหมดกว่าจะได้อะไรมากว่าจะไปถึงจุดที่แบบเฮ้ยสบายและมีเงินแบบมีอะไรมั่นคงและทุกคนต้องผ่านความลำบากมาก่อน ฉะนั้นคุณเองก็ต้องผ่านตรงจุดนี้ไปให้ได้ไพ่มันขึ้นว่ามันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมันเหมือนกับว่ามีการเริ่มต้นใหม่หรือบางคนกำลังคิดลาออกจากงานเพื่อไปต่อต่างประเทศไปชิงทุนนะคะสมมตินะหรือกำลังรองานใหม่หรือแปลว่าตัวคุณเองอยากจะ ก้าวอีกขั้นหนึ่งขึ้นไปแปลว่าเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นหรือว่าเปลี่ยนงานเพื่อได้ตำแหน่งที่ใหม่คือทำได้ถ้าคุณมีความพยายามคือไพ่มันขึ้นมาดีนะแต่ถ้าอาจารย์ทำนายแล้วไพ่ขึ้นดีแต่ตัวคุณเองไม่มีความพยายามไม่มีความอดทนนอนนิ่งอยู่กับบ้านหรือไม่คิดจะดิ้นรนก็เท่านั้นนะคะคืออาจารย์ดูเป็นสายกลางมากที่สุดอาจารย์ไม่อยากให้ดูดวงแล้วมานั่งงมงายหรือว่าอุ้ยอาจารย์บอกดีมากนะคะนอนอยู่บ้านเดี๋ยวคุณก็รวยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำหากินอะไรเลยนะคะมันเหมือนกับว่าคนเรามันต้องบวกความเฮงบวกความพยายามมันถึงจะสำเร็จนะคะถึงจะไปกันได้อ่ะเดี๋ยวอาจารย์มาดูเจาะลึกกันเลยดีกว่าเพราะไพ่ขึ้นค่อนข้างดี Be candid กับ positive outlook คืออาจารย์มองว่างานที่คุณทำอยู่หรือผลงานมันจะออกมาดีแต่คุณก็ต้องใส่ความจริงใจเข้าไปอย่าไก่กาเอาง่ายๆว่าถ้าคุณทำอะไรแล้วอ่ะถ้าคุณหวังผลทุกอย่างมันเป็นไม่ได้คือหวังผลในที่นี้คือมันเหมือนกับว่าทำบุญหวังผลอันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังคือคุณต้องทำอะไรด้วยความว่าใจรักหรือว่าเต็มที่กับมันถ้าคุณให้ความจริงใจกับใครหรือคุณคิดดีกับใครหรือว่าคุณคิดดีกับงานในเดือนนี้มันจะมีอะไรตอบแทนคุณมาในทางที่ดีมากๆเลยนะคะฉะนั้นถ้าคุณหวังผลเหมือนเขาเรียกว่า high มีแบบ high expectation คือ มีความคาดหวังที่สูงมากกว่าคนอื่นเขา สิ่งเหล่านี้บางทีบางครั้งมันก็เหมือนดึงพลังงานด้านบวกเข้ามาเนอะแต่ในขณะเดียวกันอาจารย์มองว่าคุณอาจจะคาดหวังเกินตัวเกินไปในบางอย่างฉะนั้นอาจารย์มองว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแต่เราก็อย่าทิ้งความมุ่งมั่นคือมันต้องอยู่บนความพอดีถ้าคุณพอดีอะไรก็จะพอดีนะคะเดี๋ยวมันก็จะดีๆเกิดขึ้นเองแหละอะการงานเป็นยังไงไพ่ขึ้น justice โอ้ไพ่ขึ้นเห็นไหมความยุติธรรมมีเสมอในตัวคุณ The Hierophant ขึ้นไพ่พระขึ้นมาไพ่ใหญ่ขึ้นมาหมดเลยนะคะไพ่ขึ้น Ace of Swords เห็นไหมเหนื่อยยังไงก็เหนื่อยเพราะไพ่ขึ้นเนี่ยไพ่ขึ้น10ไม้เท้าตั้งแต่ต้นเลยนะคะไพ่มันติดกับ The Strength The Strength ส่วนมากแล้วอาจารย์มองว่าถ้าคุณเป็นกุลสตรีที่ดูอาจารย์อยู่อาจารย์มองว่าคุณเป็นคนเก่งนะหรือว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถหรือคุณมีความสามารถเฉพาะเหมือนพิเศษอะไม่เหมือนคนอื่นหรือมีไอเดียอะไรที่แปลกแยกคนอื่นเขาแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องระมัดระวังคนมานั่งเกลียดคุณหรือว่าไม่ชอบคุณแต่ถ้าคุณไม่ได้ใส่ใจก็โอเคฉะนั้นต้องหย่อนให้เป็นบ้างต้องอย่าตึงจนเกินไปบางทีการที่ตึงมากจนเกินไปมันทำให้คนอึดอัดในสิ่งที่คุณเป็นนะคะความเป็นผู้นำมีอ่ะดีนะ The Strength ขึ้นมาของคุณเนี่ยคือมันดีแต่ข้อเสียคืออะไรบางทีบางครั้งคุณอาจจะจัดการเจ้ากี้เจ้าการทุกอย่างจนกระทั่งคุณแบ่งงานให้ลูกน้องไม่ถูกต้องคือมันเหมือนกับว่าคุณเอางานมาทำด้วยตัวเองหมดเลยคุณฉันจะรับไว้เองนะคะร้องเพลงว่าฉันจะเอาไว้เองฉันจะรับไว้เองนะความทุกข์นี้ฉะนั้นคุณก็ทุกข์ต่อไปค่ะ <laughs> คุณต้องหัดเป็นผู้นำไม่ใช่หัวหน้าเป็นผู้นำที่เข้าใจลูกน้องแบ่งจ่ายให้ถูกต้อง put man in the right job ให้ได้อะค่ะถ้าคุณทำได้มันก็โอเคนะคะหรือแม้กระทั่ง คุณก็ต้องดูพฤติกรรมลูกน้องของคุณดีหรือเปล่าไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องดูกันไปนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าในเดือนนี้ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ดูอาจารย์อยู่อาจารย์มองอาจจะมีแบบผู้หญิงมาช่วยคุณก็ได้แม้กระทั่งจริงผู้หญิงที่ดูอาจารย์อยู่ก็ได้นะมันอาจจะมีคนที่เก่งกว่าคุณก็ได้มาให้คำแนะนำคุณเพิ่มเติมก็ได้นะหรือคุณอาจจะเป็นคนนั้นที่อยู่ในไพ่อันนี้ก็ได้แปลว่าคุณอาจจะเป็นคนเก่งอยู่แล้วแต่คุณก็ต้อง เรียกว่าไงต้องมีคนช่วยเหลือในการให้กำลังใจคุณอยู่เบื้องหลังเช่นกันฉะนั้นเลยแปลว่าไม่ใช่ว่าคุณเก่งอย่างเดียวแล้วคุณจะแบบ ไม่มีกำลังใจในการทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคนที่เหมือนมีความสุขกับการทำงานโดยการแบบ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอ่ะเหมือนมันทำงานได้ดีมากกว่าคนที่ตึงมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ฟังคนอื่นอ่ะคุณเข้าใจว่าสองอย่างนี้มัน versus กันแบบระหว่างคนที่แบบ มีความสุขกับการทำงานกับคนที่ทำงานเก่งแต่ไม่มีความสุขกับการทำงานอันไหนมันประสิทธิภาพดีกว่ากันคุณก็ต้องลองคิดดูแล้วกันเนาะก็ลองเป็นทั้งสองอย่างดูแล้วจะรู้นะอันนี้พูดให้ฟังเฉยไพ่ขึ้น Justice the Hierophant Ace of Swords คือในเดือนนี้คุณอาจจะเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมได้ประสบการณ์งานเพิ่มเติมเยอะมาก คือมันเป็นเรื่องดีนะมันแปลว่าต้องผ่านอุปสรรคก่อนที่จะได้ดีไพ่ขึ้น Hierophant ส่วนมากแล้วคือมีโอกาสขึ้นตำแหน่งไพ่ขึ้น Justice ขึ้นมาแปลว่าถ้าตัวคุณเองอาจารย์ต้องย้อนถามกลับไปหาตัวคุณเองอาจารย์ทำนายโดยกว้างต้องเข้าใจอาจารย์นิดนึงนะว่ามันต้องทำนายหลายมุมให้คุณเห็นนะอ่ะ ไพ่ขึ้นแบบนี้มันแปลว่าสมมตินะตัวคุณเอง เป็น คนที่ทำงานเก่งมากทำงานดีมากทุ่มกับงานมากทุ่มกับธุรกิจคุณมากเลยแล้ว มันจะตอบแทนคุณอะไอสิ่งที่คุณทำแต่ถ้าคุณที่คุณดูอาจารย์อยู่บอกว่าโอ้ฉันก็ทำงานชิลๆไปเลทบ้างไปซ้ายขี้เกียจบ้างคุณก็จะได้ตามนั้นนะคะคือทำไงได้อย่างนั้นนะเหมือนเปรียบเทียบให้ฟังว่า เหมือน what go around comes around นะคือคุณทำยังไงได้อย่างนั้นนะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งเดือนนี้มันจะตอบแทนคุณอย่างที่อาจารย์พูดตั้งแต่ต้นเลยเพราะไพ่ขนาดที่ยังไม่ขึ้นมาอาจารย์เห็นแล้วว่ามันต้องมีแน่ๆมันก็เป็นไปตามที่อาจารย์คิดจริงๆนะคะแต่ไพ่ขึ้น Ace of Swords ส่วนมากแล้วคือกว่าจะไปถึงจุดเป้าหมายมุ่งหมาย it takes time มันต้องใช้เวลานะคะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสว่าเฮ้ยมันจะต้องดีเลยเลิศเลยตั้งแต่เริ่มทำมา ไม่ใช่ค่ะคนเรามันต้องล้มก่อนที่จะลุกขึ้นมาได้นะคะเหมือนเด็กอะต้องเดินคลานก่อนนะ กว่าจะตั้งไข่เดินได้นะเช่นเดียวกับคุณคุณต้องเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายแต่แปลได้เหมือนกันบางคนอาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศไปเลยค่ะเดือนนี้ไปต่างประเทศดีมากๆเลิศมากๆนะคะเดือนนี้ถ้าใครทำอาชีพนะที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกผู้พิพากษาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องศาลต่างๆหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะคะคนที่ให้ความรู้คนอื่นนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกงานเฉพาะทางเป็นงานที่ของมีคมต่างๆงานช่างอะไรพวกนี้ในเดือนนี้ค่อนข้างดีและเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาเหมือนค่อนข้างครอบคลุมนะเดือนนี้ของคุณได้หลากหลายอาชีพนะไม่ใช่ว่าอาชีพอื่นไม่ดีนะถ้าอาจารย์ไม่ได้เอ่ยถึงไม่เกี่ยวนะแต่แค่ว่ามันจะเด่นขึ้นมาเฉยๆมันเหมือนมันดวงมันค่อนข้างจะฉุดขึ้นสำหรับคนที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกโลกออนไลน์ก็ได้นะคะหรือว่า พวกอินเทอร์เน็ต ความทันสมัย มือถืออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ whatever แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการเจรจาคำพูดวาทศิลป์ต่างๆ ถ้าพูดดีจะเข้าตัวมากในทางที่ดี แต่ถ้าพูดไม่ดีบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นไปตามที่คุณพูด ฉะนั้นเรามาระวังคำพูดหน่อยนะ เดือนนี้อาจารย์เลยจะสอนเพิ่มเติมว่าคิดก่อนพูดเยอะๆหน่อยนะ ถ้าคุณเพิ่งไปพูดแล้วก็เพิ่งมาคิดอันนี้คือช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าคำพูดมันจะบ่งบอกอะไรบางอย่างในตัวคุณ สมมติคุณพูดแล้วใส่ร้ายคนอื่น อาจารย์มองว่าสักวันกรรมต้องตามสนองแน่ๆ เผลอๆ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในทางที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ ฉะนั้นอย่าพูดแล้วเพิ่งมาคิดทีหลังนะคะ บางคนเนี่ยบอกว่าดิฉันเป็นคนดีมากเลยค่ะจริงๆแล้วบางทีคุณอาจจะเป็นแค่คนที่มือสากมือถือสากปากถือศีลก็ได้นะทำบุญแทบตายแต่ด่าคนชาวบ้านชาวช่องเขาไปทั่วอยู่นะอาจารย์มองว่าอันนี้ไม่ได้เรียกว่าบุญนะเรียกว่าบาปนะจ๊ะฉะนั้นมันอยู่ที่การกระทำอยู่ที่จิตใจคุณด้วยนะมันต้องขัดเกลาตัวคุณเองด้วยนะอาจารย์ไม่ได้บอกว่าตัวอาจารย์เองดีที่จะไปเฮ้ยไปเป็นแบบอย่างให้ใครแต่อาจารย์เองก็รู้ว่าอะไรผิดชอบชั่วดีนะคะ ฉะนั้นอาจารย์แค่พูดให้ฟังเฉยๆว่าประสบการณ์จะสอนคุณเองอะไรที่ผิดก็ปรับปรุงอะไรที่มันถูกก็ให้มันถูกต่อไปแต่แค่ก็ไม่ต้องไปเหลิงกับมันแค่นั้นอันนี้คืออาจารย์พูดเป็นแนวสายกลางมากที่สุดจริงๆคุณก็รู้อยู่แล้วแหละแต่อาจารย์แค่พูดย้ำให้คุณได้สติเพิ่มขึ้นมาในกรณีบางคนคิดไม่ได้นะคะถัดไปสำหรับเรื่องการเงินของคุณเป็นยังไงบ้างไพ่ขึ้นว้าวไพ่ขึ้น Ten of Pentacles อู้หู อุ้ยทำไมไพ่ขึ้นดีอย่างนี้10ถ้วยนะคะ Ten of Cups ขึ้นมาว้าวไพ่ขึ้น Four of Wands เลิศค่ะอย่างที่อาจารย์บอกงานเยอะงานเข้ามานะคะใครที่พวกทำงานฟรีแลนซ์ค่ะคอมมิชชั่นหรือธุรกิจส่วนตัวเลิศมากในเดือนนี้นะคะเผลอๆมีธุรกิจเพิ่มตัวอีกตัวหนึ่งก็ได้หรือสาขาเพิ่มหรือคิดทำธุรกิจเพิ่มเติมได้เลยนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าเอาเงินไปลงทุนสร้างธุรกิจเพิ่มเติมก็ได้คือเป็นเรื่องงามยามดีทำไปเลยค่ะทำเลยค่ะถ้าคุณวางแผนดีแล้วมีสติในการวางแผนแล้วทำต่อไปเลยไพ่ขึ้นเรื่องเงินดีมากในเดือนนี้เหมือนกับว่าเงินจะเข้ามาเยอะหรือบางคนได้มรดกตกทอดหรือว่าพ่อแม่หรือว่าคนที่แบบเป็นญาติหรือใครก็ตามแต่ยกอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณก็ได้หรือมันแปลว่าตัวคุณเองสร้างรายได้ได้ดีหรือว่าเก็บเงินได้อยู่ฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าใครเป็นพวกค่าแบบได้อย่างที่อาจารย์บอกคือไม่ได้แบบเงินเดือน fix เสมอไปอ่ะคือคนนั้นที่ทำยิ่งทำยิ่งได้อ่ะหรือบางคนที่อาจจะทำงานประจำเป็นเงินเดือน fix แต่มีอาชีพรองหรืออาชีพเสริมเป็นอีกอย่างก็แปลว่าถ้าคุณพยายามคุณก็สามารถได้ตรงจุดนี้บางคนบอกว่าอาจารย์คะทำไมอาจารย์ดูดวงให้ดีจังเลยแต่ดิฉันยังไม่ได้ดีเลยคุณพยายามแล้วหรือยังถามกลับไปหาตัวเองด้วยนะคะดวงมันเปิดมาแล้วแต่คุณไม่คิดจะทำสานต่อก็เท่านั้นนะคะฉะนั้นโทษดวงไม่ได้โทษที่ตัวคุณเองดีที่สุดนะคะเพราะอาจารย์เองอย่างตัวอาจารย์อะ กว่าจะมาถึงจุดตรงนี้ได้อุ้ยโดนทั้งดูถูกโดนทั้งคนเกลียดชังศัตรูหมู่มารหรือแม้กระทั่งอาชีพเดียวกันนะคะมาใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ก็โดนมาทั้งนั้นนะคะทุกคนมันมีอดีตนะคะที่อาจจะแบบ ทำให้เราแข็งแกร่งได้ในวันนี้อาจารย์หนึ่งก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะให้สู้ต่อไปนะเพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าทุกคนน่ะกว่าจะ ได้ดีได้นะคะ อาจารย์ก็ได้บอกว่าตอนนี้ได้ดีนะ แต่พูดให้ฟังว่ามันดีกว่าเมื่อก่อนละกัน ได้ดีได้เนี่ยมันต้องผ่านแบบเหมือนมรสุมหรือว่าผ่านมีหลายบาดแผลนะคะ เจ็บเจียนตายร้องไห้จะเป็นจะตายแล้วก็มนุษย์คนหนึ่งเนาะ มันก็เจ็บได้แล้วก็ร้องไห้เป็นนะคะ ฉะนั้นคนเราก็ต้องผ่านวิกฤตตรงจุดนี้กว่าจะมาถึงในจุดที่มันแบบมั่นคงหรือว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามี บางคนบอกว่าเมื่อไหร่จะรวยคะ อาจารย์ถามกลับนะ 10 ล้านของคุณคือรวยหรือยัง บางคนบอกไม่รวยก็มีนะคะ บางคนไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แต่ในเดือนนี้มันเหมือนกับว่าคุณพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แต่ถึงอย่างไรก็นั้นนะคะ ดวงมันเปิดมาแล้ว แต่ถ้าคุณไม่คิดจะทำมาหากินก็เท่านั้นนะคะ ไม่คิดจะพยายามเปลี่ยนรูปแบบการตลาด บางคนแบบขายครีม แต่คนขายครีมกี่เจ้าคะ หมื่นเจ้า พันเจ้า แสนเจ้า แล้วคุณจะไปสู้กับเขาได้ไง คุณต้องหาอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ถูกไหม อันนี้อาจารย์พูดไม่ผิดเลยนะ อาจารย์ก็พูดให้ฟังว่าเราก็ต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเราเอง แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าควรจะทำอะไรขายอะไร มันอยู่ที่ความคิดของเราอยู่ที่สมองเราในการวางแผนทำธุรกิจต่างๆนะคะ ถ้าคุณมีความคิดแต่ไม่ลงมือทำก็เท่านั้น แต่คุณมีความคิดแต่คุณไม่คิดจะพัฒนาก็เท่านั้น เช่นกัน เรื่องสุขภาพเรามาดูกันนะคะ ไพ่ขึ้น4ถ้วยนะคะ ไพ่ขึ้นเป็น8 8ดาบ แต่เรื่องสุขภาพของคุณน่าจะมีปัญหาในช่วงนี้นะ งานกับคุณค่อนข้างเด่นมากนะ แต่อาจารย์มองว่าช่วงนี้ถ้าคุณผู้หญิงต้องระมัดระวังพวกมดลูกนะ เกี่ยวกับเรื่องพวกประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ หรือว่าปวดท้องนะคะ บางคนผู้ชายก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องไส้เลื่อนนะคะ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะเพศนะคะ ทั้งหมด หรือว่าแปลว่าต้องระมัดระวังเรื่องโรคติดต่อทางเพศได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคสมมตินะซิฟิลิส หูดหนอนไก่อะไรพวกเนี้ย คุณต้องป้องกันและก็ต้องดูแลตัวเองอะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันตัวใครตัวมัน <laughs> ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะคะ ฉะนั้นคุณก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ก็ขึ้นว่าช่วงนี้คุณจะแค่รู้สึกว่าเหนื่อย แล้วมันก็จะเป็นอาการเบื่อ หรือบางทีบางคนเป็นซึมเศร้าเลยก็มี หรือบางคนแบบ จิตตกนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองทำ ฉะนั้นในเดือนนี้อาจารย์บอกแต่ต้นแล้วคุณควรได้กำลังใจ อาจจะเป็นผู้หญิง อาจจะเป็นแม่หรือเป็นใครก็ตามแต่ให้ข้อคิดกับตัวคุณหรือเพื่อนคุณก็ได้นะคะ คือไพ่มันขึ้นว่าคุณทำตัวอะไรทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวอาจจะไม่ได้ 100% มันอาจจะต้องทำตัวคนเดียวได้ แต่คุณต้องมีกำลังใจจากคนรอบข้าง กำลังใจจากเพื่อน กำลังใจจากคนที่เรารักแฟนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ไพ่ก็เลยขึ้นว่าถ้าคุณได้รับกำลังใจตรงจุดนี้ คุณก็จะได้เหมือน power up อะ หรือว่ามีแรงกำลังใจ inspiration ในการทำต่อไปนะคะ แล้วไพ่ก็ขึ้น เป็น8ดาบ ส่วนมากแล้วต้องระมัดระวังปวดศีรษะ ปวดหัวนะคะ ช่วงนี้ก็เลยบอกว่าทำงานหัวหมุนเลยทีเดียว พักผ่อนน้อย นอนหลับไม่เพียงพอ หรือว่าหลับแล้วก็รู้สึกว่าหลับไม่พอสักทีนึง ถึงจะนอนเยอะนอนน้อยก็ตาม แต่รู้สึกเหมือนมันเปรี้ยๆอะไรประมาณเนี้ย ฉะนั้นไพ่ก็เลยขึ้นว่าระมัดระวังนิดนึงนะคะ ดูแลสุขภาพหน่อยนะ คุณราศีพิจิก เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่ามันจะเป็นที่ตัวเราที่ว่ามันเหนื่อยมากๆเท่านั้นเองนะคะ แต่โดยรวมอย่างอื่นน่ะ คุณค่อนข้างโดดเด่นมากกว่าคนอื่นเขามากเลยนะ ฉะนั้น ขึ้นดีอะขึ้นดีมากๆเลยอะแค่ว่าพักผ่อนไม่เพียงเพราะว่างานเยอะก็ได้หรือทำอะไรหลากหลายอย่างในคนคนเดียวกันเพราะว่าไพ่ขึ้นพระพิฆเนศ7เศียรตั้งแต่ต้นฉะนั้นแปลว่าเป็นคนที่แบบบ้างานไม่ก็บ้าหอบฟางทำทุกอย่างเอาเป็นว่าคุณก็เหมือนมันข้อดีของมันก็คือคุณก็ได้รายรับเต็มๆอะ <laughs> ได้ความรู้เต็มๆเป็นคนเก่งเต็มๆแต่ข้อเสียคือมันทำหลากหลายอย่างเกินไปต้องทิ้งบางอย่างเพื่อได้อีกหนึ่งอย่างเข้ามานะคะฉะนั้นอาจารย์ฝากข้อคิดไว้แค่นี้สำหรับดวงความรักไปดูอีกคลิปหนึ่งได้เลยจ้า ไลค์นะคะกดติดตามกด subscribe นะคะโดยการเข้าไปในช่องของอาจารย์ได้เลยค่ะแบบนี้นะคะก็จะเห็นเป็นช่องของอาจารย์นะ แล้วก็คุณก็กดเข้าไปในช่องนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นเป็นหน้านะคะจอของช่อง Channel ของอาจารย์กิ่งฟ้า 2465 นะคะกด subscribe เลยกดติดตามนะคะตรงปุ่มสีแดงมันก็จะขึ้นว่าคุณติดตามแล้วแต่อย่าลืมนะคะว่าคุณต้องกด กระดิ่งตรงนี้ด้านข้างด้วยเพราะว่าคุณจะได้รับข่าวสารอัปเดตต่างๆนะคะ ในการดูดวงของช่องกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ